ตอนตอนที่แกเมาอยู่อะพอลล่าส่งส่งคลิปมาให้ ฉันยังไม่ได้เปิดดู ฉันเปิดได้เป็น
เปิดเลยเปิดเลยทองศักดิ์
เอาละทุกคนจะได้รู้แล้ว
ไม่อะ
ว่าฉันน่ะมีแฟนเป็นพอลล่าจริงๆเฮ้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
ฉันไม่เชื่อ
ฉันจะเปิดคลิปให้ดู ฉันจะเปิดคลิป
เปิดเลย
เดี๋ยวจะยิงเข้าจอใหญ่เลย
เฮ้ยดีดีดี
ดูดิ
ให้ดู
จะได้รู้
ทุกคนจะรู้ว่าฉันมีแฟนเป็นพอลล่าแล้วก็ก็ผ่านรหัสก่อนหนึ่งสองสามเป๊ะ
อันไหนเป๊ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่
พี่เท่งคะเราก็ยังไม่อยากเลิกกับพี่เท่งหรอกเพราะพี่เท่งอ่ะก็เป็นคนด
อุ้ย
เฮ้ยจริงนี่
ี
พอลล่า
หว่า
ถึงบางทีนะคะ ฟันนี้ก็หย่อนไป บางทีก็แบบสกปรกไปหน่อยเข้าห้องน้ำไม่ค่อยกด แต่พลาก็เข้าใจนะคะว่าพี่เท่งอ่ะเป็นคนติสต์
จ้า จ้า
แต่เนี่ยเอาแบบนี้ละกันเดี๋ยว
เอาไง
พอลาจะรอที่ห้องแล้วกันนะเผื่อเราจะได้เคลียร์อะไรกันเผื่อเราจะได้กลับมาดีกันด้วยงั้นรีบมาแล้วนะอย่ารออยู่ที่เดิมนะอ๋อแต่อย่ารีบเกินไปนะ รีบมาเดี๋ยวเผื่อหกล้มฟันเหยินนี่หายไปนี่พลาไม่รักแล้วนะ จุ๊บจุ๊บเจอกัน
เฮ้ยเฮ้ยของจริงว่ะเฮ้ย
คุณผู้ชมครับพอลล่าตัวจริงครับเสียงจริงด้วยไม่น่าเชื่อไม่รู้ว่าคุณเท่งแกไปได้ของดีมาจากอาจารย์ไหนแม่ผมละเสียดายพอลล่าจริงๆยังไงก็เคลียร์กันให้ลงตัวนะครับคุณเท่ง
อะไรนะ
ตามไปดูไหม
เอางี้ รอแป๊บนึงนะ